ครับเรายังอยู่ที่วัดถ้ำสุขเกษมอยู่นะครับ ลุงแดงพาชมโบสถ์ไม้สักครับ ไม้สักข้างหลังฮะ นี่ครับ งดงามมากฮะ พาขึ้นไปชมข้างบนกัน พื้นนี่ก็เป็นเป็นไม้หมดนะครับ พื้นโบสถ์เนี่ย นี่ครับ ไม้เป็นต้นแล้วมาตัดตามหน้าตัดเสา แล้วก็มาทำ เป็นพื้นวางลงแถวนี้ หมดเลยนะฮะ เป็นพื้นไม้หมดฮะ